สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์หมูวังหลังจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของ ชาวราศีมีน เรื่องราวความรักของชาวราศีมีน แล้วก็ตอนท้ายจะใช้วิชาของ ดวง Uranian มาประกอบในการอธิบายดวงดาว ที่จะมีผลต่อ ชาวราศีมีนนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูนะครับ เรื่องราวในอดีตก็คือไพ่ใบแรก คุณได้ไพ่ ไม้เก้า ไพ่ใบที่สองคุณได้ไพ่ไม้ห้า ความรักของคุณที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย ไม้เก้าเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีมากตรงที่ว่า คุณเองมีความรู้สึกว่า คุณได้รับการเอาใจใส่ความรักที่เหมือนแบบ เรียกว่าถ้าตายจากกันเนี่ยคุณก็ยังนึกถึงเขาอยู่ เพราะว่าคุณเองได้รับ เหมือน การที่ว่าเขาหยิบยื่นมิตรภาพความสัมพันธ์ ที่ดีเนี่ยมาให้กับคุณ ได้เป็นอย่างดีแล้วก็คุณเองก็รู้สึกว่าผูกพันกับเขามาก แล้วก็ ไม้ห้าเนี่ยมันแปลว่า แต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันอาจจะมีเรื่องหรือว่าเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดข้อขัดแย้ง หรือประเภทที่ว่าอาจจะไม่เข้าใจตรงกัน มันก็เลยจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ย รู้สึกว่าผิดหวัง แล้วก็มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ เราวางแผนการไว้ นั่นคือเรื่องราวในอดีตของคุณ คราวนี้เนี่ย เรามาดูตัวตนของคุณที่คุณเป็นอยู่ คุณได้ไพ่ Justice เทพเจ้าแห่งความยุติธรรม คุณเองเนี่ยเป็นคนที่เหมือนแบบ อาจจะชอบอยู่เงียบๆเหมือนแบบ มีโลกส่วนตัวแต่ว่า ตรงนี้มันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้คุณรู้สึก มีความโดดเดี่ยวเกี่ยวกับความรัก แล้วก็ บางครั้งเนี่ยน้อยคนที่อาจจะเข้าใจในจิตใจของคุณ ว่าคุณต้องการเช่นใด แล้วก็จิตใจเนี้ยมันก็เลยส่งผลทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันอาจจะต้อง มีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง การที่คุณอาจจะ ตัดสินในบางสิ่งเนี่ย อาจจะเป็นสิ่งที่คุณพอใจแต่ว่า มันเองก็อาจจะส่งผลกับ คนที่คุณคบอยู่ คนที่คุณรู้สึกว่า มิตรภาพของเขาเนี่ย ทำให้คุณเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจอันนั้นเนี่ยมันก็เป็นจุดที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เหมือนคุณเองจะต้องแบ่งรับแบ่งสู้ มันก็ยากที่จะเข้าใจในสถานการณ์นั้นๆคราวนี้เนี่ย เรามาดู สิ่งที่คุณเนี่ยอยากจะ ลืมเลือนกับมันเหตุการณ์ คือ คุณได้ไพ่ ดาบสอง ไพ่ดาบสองเนี่ย หมายถึงว่า คุณเอง มันอาจจะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าการคัดเลือกหรือการ ที่คุณได้อย่างเสียอย่างเนี่ย มันเองก็อาจจะเป็นสิ่งที่ ทำให้จิตใจของเราเนี่ยรู้สึกแย่เพราะว่า บางครั้งเนี่ย คุณเลือกในสิ่งที่คุณชอบแต่ว่ามันอาจจะไปขัดแย้งกับความรู้สึกของคนที่คุณคบอยู่ มันเองก็เป็น จุดที่ยาก คราวนี้เนี่ย ไพ่ใบที่สองคุณได้เนี่ยคุณได้เหรียญห้ามันแปลว่าเหมือนความรักของเราเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มัน แห้งแล้งมันมันไม่พอใช้อ่ะ เหมือนคุณมีเงินแต่คุณไม่พอใช้เงินที่คุณมีอยู่ มันเหมือนแบบเหมือนเราต้องออกไปเดินทางไปหา เหมือนความรักของคุณเนี่ยเหมือนคุณถูกทิ้ง คุณถูก ปล่อยให้รอคอยกับการที่เขาเองจะต้องไปหาสิ่งที่ดีกว่าคุณ แล้วคุณก็เองก็รู้สึกว่า ตัวคุณเองเนี่ยเหมือนเป็นปมด้อยว่าทำไมฉันเองไม่สามารถที่จะให้ความรักกับคนที่ฉันรักได้เหรอ ถึงขนาดที่คุณต้องออกไปหา สิ่งใหม่ๆที่มันไม่ใช่ตัวฉัน อันนี้คือสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเองอยากจะลืมเลือนมัน ไม่อยากให้ มันตามในความรู้สึกของคุณเหมือนมาตามหลอน ในจิตใจของคุณ คราวนี้เนี่ยเรามาดูสิ่งที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้น ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ไม้สอง ไพ่ใบที่สอง คุณได้ไพ่ ได้ไพ่ถ้วยเก้า คราวนี้เนี่ย ไม้สองมันแปลว่าคุณเองสามารถที่จะ ประสานกลมเกลียวกับ เรื่องที่เป็นอยู่ระหว่างคุณกับเขาได้ แล้วก็คุณเองก็สามารถที่จะประนีประนอม หรือว่า แบ่งรับแบ่งสู้กับสิ่งที่เขาอยากจะได้ สิ่งที่คุณอยากจะทำ แล้วก็มาพบกับจุดตรงกลางระหว่างคุณกับเขา อันนี้คือสิ่งที่คุณสามารถที่จะให้มัน รวมกันเป็นหนึ่งเดียวได้ คราวนี้เนี่ย ถ้วยเก้ามันก็หมายถึงว่า ตัวตนของคุณเนี่ย เป็นลักษณะที่ว่า อยากจะให้ ความรักของคุณเนี่ยมาถึงจุดที่แบบ สมหวัง คือบางทีมันอาจจะผิดพลาดไป เหมือนถ้าภาพเนี่ยข้างหลังเนี่ยก็คือผู้หญิงอาจจะ ตายไปจากคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ความรัก อาจจะตายไปจากเรา ผู้ชายคนนี้ก็เลยต้องอยากจะขอแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ชุบชีวิตคนที่เขารักกลับคืนมา มันก็เหมือนตัวของคุณเนี่ย ก็คือความรักของคุณเนี่ย คุณอยากจะให้มัน มันดีกว่าเก่า อยากจะให้เรื่องที่มันเลวๆร้ายๆเนี่ย มันไม่ได้มา หาเราอีกแล้ว คุณต้องการที่จะประสบกับความสำเร็จกับความรักที่คุณจะต้องเจอ อันนี้คือสิ่งที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้น เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่วงโคจรของดวง Uranian นะครับ ว่าดาวใน Uranian มัน ส่งผลกระทบกับเรายังไง สวัสดีครับ คราวนี้เรามาดูวงโคจรของดวง Uranian ก็คือ ในราศีมีนก็จะมีดาวอังคารซึ่งแปลว่ากิจกรรมเรื่องราวของเราการกระทำ มันก็จะมาอิงกับดาวพลูโตก็คือ อันนี้นะครับ ก็คือแปลว่าการพัฒนาการความรักของเรามันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวของคุณเนี่ยก็จะพบกับอาทิตย์ก็คือแปลว่าเรื่องราวของฉัน ผู้ชายก็ได้ ตัวฉัน แล้วก็ ดาวทิพย์อพอลลอนแปลว่า ความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของความรักของฉัน มันก็จะทำให้ฉันเนี่ยมีการพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ เพราะเจอกับพลูโตด้วย ก็จะเป็นอะไรที่ดีขึ้นกว่าเก่านะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณไพ่ใบแรก คุณได้มหาดเล็ก ได้เหรียญ ไพ่ใบที่สอง คุณได้ไพ่ The Star ไพ่ใบที่สาม คุณได้ไพ่ The Sun มหาดเล็กได้เหรียญก็เปรียบเทียบเหมือนว่า คุณเองเนี่ย เป็นอังคารดาวอังคารที่มีกิจกรรมที่คุณจะต้องทำคุณเองสามารถที่จะใช้ความคิดในการที่คุณจะพิคิดพิเคราะห์กับเหมือนดาวอังคารที่จะต้องรู้ว่ากิจกรรมที่คุณจะทำเนี่ยกับความรักกับของคุณกับคนที่คุณรักเนี่ยมันเป็นยังไงต่อไปคุณจะรู้แล้วก็ ไพ่ The Star มันก็เหมือนแบบ เอ่อเรียกว่าไงอ่ะเหมือนดาว ดาวที่พลูโต การพัฒนาการที่มันดีขึ้นเหมือนเราเองก็จะได้คว้าดวงดาวมาสู่ตัวเรา แล้วก็ The Sun มันก็เหมือน ดาวอพอลลอนเนี่ย โชคแห่งการค้าโชคแห่งโอกาสที่จะมาหาคุณอันนี้คือสิ่งที่ จะเกิดขึ้นกับคุณคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูไฮไลท์ ก็คือ เอ่อ Justice เทพเจ้าแห่งความยุติธรรม ก็เปรียบเทียบเหมือนเราอ่ะจะต้องตัดสินใจ ทำเรื่องต่างๆเนี่ยให้มันได้ดีก็เปรียบเทียบเหมือนว่าตัวเราเองเนี่ยเป็น เหมือนเอ่ออังคารที่แบบดาวอังคารที่จะต้องมีกิจกรรมในการที่จะต้องฝ่าฟันอันไหนที่มันไม่ดีเราเองก็จะต้องแบบละให้มันหายไปจากชีวิตเรา แล้วก็ เอ่อดาวพลูโตก็เปรียบเทียบก็คือเหมือนมหาดเล็กที่ได้เหรียญมันก็แปลว่าความรักความสัมพันธ์ของเรามันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนเรากำลังคิดอยู่ว่า ตัวเราเองเนี่ยจะต้อง เอ่อพบเจอกับเรื่องราวต่างๆยังไง แล้วก็ เอ่อ The Star เนี่ยมันก็หมายถึงว่าดาวพลูโตที่ทำมุมกับ ดาวอังคารของเราแปลว่าการกระทำของเรามันจะมีการพัฒนาการที่ดีขึ้นเกี่ยวกับความรักคุณกับคนที่คุณรัก แล้วก็สุดท้ายเนี่ย The Sun เนี่ยคุณก็จะได้ดาวอพอลลอน โชคแห่งการค้าความสำเร็จสิ่งที่คุณรอคอยความรักต่างๆที่ดีเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณ นะครับแล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ